สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเก็บผักหวานนะคะ ต้องหาเพลง เพลงเนี่ย คิดดู เขาไปไหนนะ
ดูต้นผักหวานฝนตกแล้วนี่จะ ทอดยอดหรือเปล่าเนาะมันจะออกยอดให้กินอยู่บ่ล่ะปีนี้ ใบมันคืองามแต่ต้นผักหวาน มันสิมียอดมีเยือดทอดยอดทอดเยือดอยู่บ่ล่ะ มีแต่ใบ ใหญ่ๆใบแก่ๆก็จบแล้ว กำลังจะออกดอก นี่ผักหวานออกดอกกันแล้ว โอ้ ไม่ได้ออกยอดแต่ออกแต่ดอกต้นนี้มีแต่ดอก มีแต่ดอกให้กินแต่ไม่มีเม็ด เป็นดอกแบบ ไม่ออกเม็ดออกเม็ดพอได้ขายได้บ้างนะ ถอดยอดออกดอกแล้วก็แห้งเหี่ยวตายไปนะผักหวานตัวนี้ จะได้แกงก็แกงยอดผักหวานนี่แหละ ไม่ได้ยอดผักหวานก็แกงดอก ดูดิ มะกอกเต็มต้นเลย ดกขนาด มะกอกนี่ นั่นคือต้นผักหวาน ดอกผักหวาน พวกที่ออกไปก็หมดแล้วพวกที่ยังไม่ออกก็ กำลังจะออกครับ แต่ถ้าถ้าใบมันไม่หล่นมันคงไม่ออกยอดหรอกผักหวานเนี่ยครับ ต้องตัดให้ใบหล่น สูงไม่สูงต้องทำบันไดขึ้นไปเก็บนะ นี่คือต้นผักหวานต้นเดียวอยู่กลางนาเนี่ย คู่กับต้นมะกอก หวานไม่ออกยอดเพราะใบมันเยอะ ครับ โอ้ สงสัยจะต้องได้มา ตัดใบมันออกก่อนละ ต้นผักหวานต้นนี้ มันสมบูรณ์ไปหน่อย อยากจะออกแต่ลูกอยากออกแต่ดอก โอเคครับท่านผู้ชมครับ